พ่อแม่ต้องหยุดฟัง การให้พื้นที่กับลูกๆนั้นสำคัญต่อพัฒนาการได้ยังไง 1. การให้พื้นที่ส่วนตัว ไม่ว่าจะห้องนอนหรือมุมส่วนตัวนั้น เป็นเหมือนกับพื้นที่ปลอดภัยที่สร้างความสบายใจและผลักดันให้เด็กๆได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ส่งเสริมพัฒนาการในการสร้างอิสระและการเรียนรู้ พวกเขาจะได้เรียนรู้การจัดการพื้นที่ของตัวเอง และฝึกรับมือกับปัญหาต่างๆ ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์ เป็นพื้นที่ให้เด็กๆ ได้ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ได้เรียนรู้และเติบโต เพื่อเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่งในอนาคต สร้างความไว้วางใจ และการที่คุณพ่อคุณแม่เคารพความเป็นส่วนตัวของลูก จะช่วยทำให้ลูกมีความรู้สึกไว้วางใจ และกล้าที่จะปรึกษาปัญหากับคุณมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน หากเด็กขาดพื้นที่ส่วนตัว อาจทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด และขาดความมั่นใจ ถึงขั้นที่อาจส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตได้ในอนาคต 2. การให้พื้นที่สีเขียว เมื่อเด็กๆมีพื้นที่ปลอดภัยในบ้านแล้ว ต่อไปคือการพาพวกเขาออกไปผจญโลกภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่สีเขียว ซึ่งมีผลต่อพัฒนาการของเด็ก ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะรอบด้าน ทั้งด้านภาษา การรับรู้ และทักษะสังคมที่ดีขึ้น แถมยังช่วยลดปัญหาทางด้านพฤติกรรม เพราะน้องๆ ได้อยู่ห่างจากความวุ่นวายในเมือง ซึ่งจะช่วยเพิ่มสมาธิและความจำได้ดียิ่งขึ้น ส่งเสริมสุขภาพกายและใจ จะช่วยให้เด็กมีสภาวะทางอารมณ์และจิตใจที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญต่อการเติบโตของพวกเขาในอนาคต ทางโครงการของ CMC Group ให้ความสำคัญกับพื้นที่การเจริญเติบโตของเด็กๆ เรามีพื้นที่ที่ออกแบบมาเพื่อทุกคน ส่วนกลางจัดเต็มในทุกโครงการ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส หรือมุมพักผ่อนอื่นๆ และพื้นที่ส่วนตัวที่ให้เด็กๆ ได้มีโอกาสให้เขาได้เป็นตัวของตัวเอง มีทั้งพื้นที่สีเขียวที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการทางสมอง ร่างกาย และจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่น สวน สระว่ายน้ำเด็ก คิดโซน คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆ สามารถสัมผัสพื้นที่คุณภาพเหล่านี้ได้ในโครงการคุณภาพจาก CMC Group เลยนะครับ